สวัสดีครับ วันนี้สวนลุงเป็ดพนัสนิคมชลบุรีนะครับ จะมาทำการสาธิตวิธีการยกยอดบอนหูช้างด่างขาว บอนหูช้างด่างขาวเนี่ยของต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่ลุงเป็ดเลี้ยงไว้ได้ประมาณสักเกือบปีแล้วครับ เกือบปีแล้วอ่าซึ่งตอนมาที่แรกเองก็มีมีเรื่องในส่วนของความที่ว่าเป็นเขียวและขาวสวยนะครับ ดังนั้นเขียวขาวเขียวเขียวและขาวที่มีพื้นที่มากมากเยอะกว่ากันนะครับการที่เลือกแม่พันธุ์นะครับถ้าเกิดมีขาวเยอะมากเนี่ยมันจะมีอัตราเสี่ยงในการที่จะแบบว่าโตไปนานๆแล้วยีนอาจจะกลับมาเป็นเผือกได้เหมือนอย่างต้นนี้นะครับต้นนี้ตอนมาที่แรกก็สวยเลยลุงเป็ดก็บอมนงก็ซื้อมาได้เหมือนกันก็ตอนมาก็ยังสวยยังงามนะครับขาวเขียวชัดเจนพอณตอนนี้ให้มาเกือบปีให้ลูกมาแล้วหลายหน่อนะครับประมาณเกือบเกือบประมาณสิบห้าหน่อได้ มีอาการเผือกนะครับเผือกวิธีแก้ของสวนลุงเป็ดทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูแต่ทั้งหมดทั้งมวลทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแล้วแต่สูตรแล้วแต่สวนแล้วแต่ละที่บางที่บางสูตรบางสวนอาจจะใช้วิธีการให้ปุ๋ยก็ได้อาจจะวิธีการรื้อมาทำรากใหม่ก็ได้มาทำความสะอาดรากใหม่มาเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่ก็ได้ไม่ผิดไม่แปลกได้หมดทั้งหมดนะครับแต่ของผมผมเคยผมเคยใช้วิธีการยกยอดในกรณีที่ด่างเหลืองบอช่างด่างเหลืองด่างจัดเกินไปผมยกยอดแล้วได้ลูกออกมาสวยผมก็เลยจะมาทำการรีวิวต่อซึ่งวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสี่เดือนแปดสองห้าหกห้าจะทำการยกยอดบอนหูช้างด่างขาวที่ด่างเยอะเกินไปด่างจนเผือกเลยนะครับเผือกคือไม่มีพื้นที่สีเขียวแบบนี้เลยนะครับนี่อย่างนี้นะครับผมทำการยกยอดเพื่อจะให้หน่อเขาแทงออกมาด้านข้างเพื่อมาแทนมาแทนต้นนี้นะครับ ผมเคยทำแล้วว่าต้นหน่อข้างๆที่มาแทนที่อ่ะมันจะมีความความสวยมากกว่าผมเลยจะทำการอ่าเขาเรียกอะไรยกยอดต้นนี้เพื่อให้เป็นเคสศึกษาให้กับเพื่อนๆทุกท่านเป็นวิทยาทานในการรับชมวิทยาทานในการเลี้ยงต้นไม้เพื่อให้มีความสุขนะครับผมจะยกยอดการวิธีวิธีขั้นตอนการยอดของผมนะครับต้นนี้แก่แล้วผมจะ เหลือตอที่เอาไว้สำหรับติดอยู่กับตัวตัวตัวแม่เขานะครับเนี่ยครับมีตอที่ตอนี้จะมีตาไหมครับมีตาหนึ่งตาสองนะฮะฝั่งนี้มีสามสี่นะครับและห้าผมจะเก็บตรงนี้เอาไว้เพราะยอดเนี่ยนะครับผมจะเอาไปทำการชำใหม่ชำใหม่ครับผมจะเหลือตอนี้ไว้ดูนะครับผมทำยังไงนี่นะฮะผมก็ใช้มีดปลายแหลมอย่างนี้นะครับ เฉือนเลยครับ เฉือนแบบนี้นะครับ โอ้ เฉือนเฉียงเลยนะครับเพื่อเขาเรียกอะไรให้น้ำนะฮะไม่ซึมไม่ไม่ขังมากพอเฉือนเสร็จแล้วปั๊บปุ๊บนะครับ เราก็เริ่มดำเนินการในส่วนของ ป้ายปูนนะครับ ป้ายปูนครับพอป้ายปูนเสร็จแล้วปั๊บปุ๊บนะครับ ป้ายปูนเสร็จแล้วนะครับเราก็ พอแล้วกันครับเราก็ป้ายปูนนะป้ายปูนแดงนี่นะครับ ป้ายปูนแดงเพื่อเขาเรียกอะไรปิดบาดแผลนะครับปิดบาดแผลที่การที่ที่เราเฉือนเขานะครับที่เรายกยอดเข้าไปนะครับป้ายปูนเอาไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าปูนแดงเปรียบเสมือนพลาสเตอร์ยาแผลนะครับเพื่อไม่ให้การติดการเชื้อรานะครับพอทำนี้เสร็จแล้วปุ๊บสูตรของลุงเป็ดนะสูตรของลุงเป็ดใช้วิธีการใช้แก้วก็ได้นะครับหรือพลาสติกใสอะไรก็ได้นะครับนะทำเนี่ยฮะปรับอย่างนี้เอาไว้ให้เขานะครับเพื่อให้เขามีรากอยู่แล้วใช้วัสดุหรือแก้วอะไรก็ได้นะครับครอบเอาไว้ ลุงเป็ดครอบไว้อย่างนี้ครับ เคยทำแล้วต้องบอกเคยทำแล้วเมื่อของบอนหูช้างด่างเหลืองตอนที่ราคาแพงๆนั้นทำแบบนี้นะครับปรากฏออกมาครับลุงเป็ดครอบไว้อย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้อะไรไม่ให้น้ำความชื้นมาสัมผัสโดยยอดยอดจะได้ไม่เน่านะครับหรือว่าตรงตอจะได้ไม่เน่าเพราะผมไม่ได้อยู่ในโรงเรือนที่มีพลาสติกคลุมโรงเรือนเปิดอย่างนี้นะครับนั้นครอบเอาไว้แล้วก็แล้วก็รอดูอีกเจ็ดวันนะครับไม่ให้เจอน้ำไม่ให้เจอฝนตอนนี้งดกันให้น้ำทั้งหมดส่วนตัวยอดเขานะครับนี่แบบนี้นะฮะ เฉือนแล้วได้แบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วเราจะทำยังไงต่อสำหรับยอดนี้นะฮะกล้องจะเห็นมีมีมีตาหน่อนี้นะครับตาหน่อนี้ออกเผือกนะเนี่ย หน่อนี้ออกเผือกนะครับตอนหน่อนี้ก็เผือกนะครับอันนี้ยังพอมีลุ้นนะครับอันนี้ยังพอมีลุ้นนะครับตอนหน่อพวกนี้ลุงเป็ดจะเก็บเอาไว้ ชำ ในกระถางต่อเพื่อที่เราจะให้ดูว่ารากของเขาเนี่ยอาจจะมีออกมาทางนี้เพื่อตรงนี้อาจจะอาจจะเป็นอีกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหน่อในการขยายพันธุ์ ได้เพิ่มขึ้นนะครับอาจจะได้ตอนนี้และได้นี้อีกนะครับวิธีการนี้นะครับเขาเรียกอะไรไม่มีไม่มีสูตรตายตัวว่าใครจะถูกใครจะผิดนะครับ ลุงเป็ดก็จะทำการเนี่ยครับมีอ่าเปลือกสับนะครับ เปลือกสับนะครับมีเปลือกสับแล้วก็ดินดินผสมนะครับดินผสมก็จะประกอบไปด้วยดินใบก้ามปูนะครับดินใบก้ามปูแล้วก็มูลไส้เดือนตาเป็ดพนัสนิคมชลบุรีนะครับมีเพอร์ไลท์มีเวอร์มิคูไลท์มีหินภูเขาไฟนะครับ ในการใช้วิธีการทำนะครับแล้วก็รองก้นด้วยแบบนี้นะครับอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนใบเพื่อนๆถามแน่นอนว่าลุงเป็ดจะเก็บไว้ยังไงต่ออันนี้อย่าลืมนะต้องป้ายยาเช่นเดียวกันนะครับป้ายยาเหมือนกันนะ ป้ายยากันป้ายยาคือปิดแผลไว้ไม่ให้เขาเชื้อราครับ ใบพวกนี้ลุงเป็ดตัดนะครับ อย่างพวกนี้นะฮะอย่างเหลือแค่นี้ตัดเลย นี่นะครับปั๊บอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อที่อะไรไหมครับเพื่อให้เขาแตกใบใหม่นะครับบังคับการแตกใบใหม่เลย นี่ครับแบบนี้ฮะฝั่งนี้มีด่างมีมีเส้นเขียวเห็นไหม ดังนั้นที่ผมบอกชี้ไว้ว่าตรงนี้มีสิทธิโอกาสจะได้เขียวเนื่องจากก้านเข้ามานะครับ นี่นะฮะมืออาจเลอะหน่อยนี่นะครับ ฝั่งนี้ผมจะเหลือนี้ไว้นะครับ ส่วนต้นนี้นะฮะ สังเกตนะครับพี่ๆเผือกแบบนี้นะครับตรงนี้มีตั้งท้องนะครับมีตั้งท้องอยู่ตรงนี้นะปลายเล็บผมนะ ปลายเล็บผมจะมีตั้งท้องอยู่นะครับอันนี้ใบรอง ผมทำยังไงในเมื่อใบนี้ใช้ไม่ได้แล้ว ตัดเลยครับ นี่เห็นไหมเห็นเขียวๆไหม โฟกัสเห็นเขียวๆไหม มีเขียวนะครับมีเขียวนะครับโอกาสมีลุ้นมีครับ ทุกอย่างมีความหวังครับถ้าเรากล้าทำกล้าตัดสินใจนะครับ สนใจในการปลูกต้นไม้สนใจในการที่จะ เลี้ยงต้นไม้เพื่อความสุขแห่งตัวเองความสุขแห่งครอบครัวแล้วก็อะไรเรียกอะไรใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ภายในครอบครัวตลอดจนเสริมสร้างอาชีพได้นะครับ ปรึกษาเราได้ครับเรามีต้นพันธุ์และเรามีวิธีการเลี้ยงการสอนให้ได้นะครับนี่ลุงเป็ดก็ทำแบบนี้นะครับนี่ ปั๊บ แล้วเข้าโรงอบ อย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือหลอดใหม่นะครับใบใหม่เขานะ ใบใหม่เขาเผือกคือใบนี้เลยนะครับนี่ครับใบเผือก ลุงเป็ดตัดออกเลยแต่เหลือตั้งท้องเอาไว้นะครับเพื่อเขาคายออกนี่คือใบพี่เลี้ยงสีเขียวเขาสังเคราะห์แสงหน่อยแล้วเข้าโรงอบเลยครับ ทำแค่นี้ครับแค่นี้ครับคือจบแล้วเดี๋ยวอีกสิบสี่วัน วันนี้วันที่ยี่สิบสี่เดือนแปดทับหกห้าเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีก็จะประมาณวันที่สิบสองนะอาทิกลมๆวันที่สิบสองเดือนกันยาสองห้าหกห้าผมจะมารีวิวให้ดูว่า ความคืบหน้าของทั้งหน่อนี้นะครับ แม่นี้ที่ครอบไว้นะครับจะมีแหนตาหน่อแทงไหมและต้นนี้นะครับจะมีตาหน่อแทงเพิ่มมากไหมรากจะเดินดีไหมเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับฝากกดติดตามกดแชร์กดสับตะไคร้ใบมะกรูดทั้งในทุกช่องทางไม่ว่า Facebook ชื่อสวนลุงเป็ดพนัสนิคมเพจชื่อสวนลุงเป็ดพนัสนิคมชลบุรีตลอดจน TikTok ก็สวนลุงเป็ดพนัสนิคมชลบุรี YouTube ก็สวนลุงเป็ดพนัสนิคมชลบุรีนะครับวันนี้ยี่สิบสี่เดี๋ยวเจอกันอีกทีรีวิวเห็นผลวันที่สิบสองกันยาเดี๋ยวเจอกันครับขอบคุณครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอ อี พี สองกันจ้าสวัสดีครับ